สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแก๊งสี่โมงเย็น วันนี้วันศุกร์ที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ชมอยู่กับผมธนะชัย ณ นครครับ
และผมจตุพรสุวรรณรัตน์นะครับมาเจอกันเป็นประจำในช่วง สี่โมงเย็นแบบนี้นะครับก่อนตลาดปิดทำการครึ่งชั่วโมงกับรายการแก๊ง สี่โมงเย็นนะครับยังคงมีประเด็นที่น่าสนใจให้ติดตามกันเรื่องของภาวะการการลงทุนที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันมีปัจจัยอะไรเข้ามามีผลต่อตลาดหุ้นในบ้านเรารวมถึงในภูมิภาคเอเชียและในฝั่งฝั่งของยุโรปด้วยนะครับและหุ้นที่น่าสนใจที่คุณธนชัยจะคัดมาฝากแฟนๆรายการแก๊ง สี่โมงเย็นด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะไปเริ่มต้นด้วยภาวะการการลงทุนนะครับที่เกิดขึ้นในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ตลาดหุ้นไทยถือว่ามีการย่อตัวลงมาหลังจากที่มีแรงขายทำกำไรนะครับในหุ้น Big Cap ขนาดใหญ่หลายๆตัวทั้งหุ้นในกลุ่มของพลังงานต่างๆนะครับโดยในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีการเคลื่อนไหวในแดนลบซะส่วนใหญ่นะครับปิดตลาดนะครับในภาคเช้าเนี่ยติดลบลงไปนะครับ สามจุดสามแปด จุด อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสองจุดแปดเก้า จุดครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมในภาคเช้าอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบห้า ล้านบาทครับโดยการซื้อขายหุ้นในช่วงเช้าวันนี้ดัชนีหุ้นไทยมีการเคลื่อนไหวในแดนลบเป็นส่วนใหญ่ทำระดับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปดจุดหกศูนย์ จุด ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้าจุดหกสอง จุด ทั้งนี้นะครับดัชนีหุ้นไทยเนี่ยพักฐานจากแรงขายทำกำไรขายหุ้นขนาดใหญ่ทั้งหุ้นในกลุ่มของพลังงานกลุ่มแบงก์ซึ่งมองตลาดเป็นลักษณะการเล่นรอบในช่วงนี้เนื่องจากว่ายังไม่มีปัจจัยใหม่เข้ามาหนุนที่มีความชัดเจนมากนะครับและอยู่ในช่วงของการรอผลการประกอบการประกาศนะครับเรื่องของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่กำลังทยอยประกาศออกมาอยู่ณเวลานี้เช่นเดียวกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะครับที่ถือว่ามีการเคลื่อนไหว ทั้งในแดนบวกและแดนลบสลับกันไปนะครับและในช่วงที่รอดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐที่จะออกมาในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันว่าจะส่งผลต่อเรื่องของความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจของสหรัฐอย่างไรกันบ้างนะครับและสัปดาห์หน้าเนี่ยยังรอดูความคืบหน้าของ China Evergrande นะครับกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินต่างๆส่วนว่าเราเนี่ยยังคงต้องติดตามนะครับการทยอยประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในช่วงโค้งสุดท้ายรวมถึงการทบทวนน้ำหนักนะครับของการลงทุนในกลุ่มของ เอ็ม เอส ซี ไอ ด้วยนะครับคุณธนชัยครับ
ครับสำหรับตลาดหุ้นไทยที่เปิดมาในช่วงของภาคบ่ายนะครับล่าสุด ก็สามารถที่จะขึ้นมายืนอยู่ในแดนบวกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด จุดบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะครับประมาณ ศูนย์จุดแปดศูนย์ จุดมูลค่าการซื้อขายล่าสุดประมาณ ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทนะครับผมขณะที่แนวรับแนวต้านนะครับแนวรับเองเนี่ยก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งหกหนึ่งห้า นะครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า จุดแล้วก็แนวต้านนั้น หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุดนะครับดัชนียังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบค่อนข้างที่จะแคบอยู่นะครับผม ครับวันนี้ก็จะเห็นได้ว่าหุ้นธนาคารนะครับตอนนี้เริ่มที่จะมีแรงซื้อกลับเข้ามากันอีกแล้วนะครับก็จะเป็นตัวของ เค แบงก์ บี บี แอล แล้วก็ตัวของ เอส ซี บี นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเอเชียกันต่อครับ หุ้นเอเชียนะครับวันนี้อยู่ในแดนบวกแล้วก็ลบสลับกันไปนะครับเริ่มจากที่ประเทศญี่ปุ่นปิดตลาดปรับตัวลดลงมา ศูนย์จุดหกหนึ่ง จุดนะครับแล้วก็เกาหลีเองก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันศูนย์เอ่อขอโทษนะครับ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ของเกาหลีปรับตัวลงมา ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไต้หวันนะครับบวกขึ้นมาได้ หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ห้างเส็งฮ่องกงนะครับลบลงไป หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สเตทไทม์สิงคโปร์เองนะครับล่าสุดยังคงบวกอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาเลเซียบวกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตประเทศจีนปิดตลาดปรับตัวลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์ลงมาเอ่อบวก หนึ่งจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเวียดนามบวก ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อินโดนีเซียปรับตัวลดลงมา ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับผมนั่นคือภาพรวมนะครับของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียมาดูกันต่อนะครับว่าหลักทรัพย์ตัวใดกันบ้างนะครับที่มีแรงขายทำกำไรออกมาในภาคเช้าของวันนี้นะครับจนทำให้ไปดันไปกดดัชนีในภาคเช้าติดลบด้วยเช่นเดียวกันนะครับไปดูห้าอันดับแรกเริ่มต้นจากทางด้านหุ้นของแมคโครนะครับวันนี้แมคโครเนี่ยปรับลดลงไปนะครับเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับปิดอยู่ที่ระดับสี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อหุ้นมีผลดัชนีอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสอง จุดนะครับอันดับที่สองคือ พี ที ที หรือปตท.นะครับวันนี้ปตท.เนี่ยปรับลดลงไปนะครับยี่สิบห้าสตางค์ปิดอยู่ที่ระดับสามสิบเจ็ดบาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ มีผลต่อดัชนีอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง จุด อันดับที่สามคือ พี ที ที อี พี นะครับ วันนี้ อี พี ปรับลดลงไป หนึ่ง บาทนะครับ ปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทต่อหุ้น มีผลต่อดัชนีอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม จุด อันดับที่สี่คือ เบ นะครับ วันนี้ เบ ปรับลดลงไปนะครับ ห้าสิบ สตางค์ ปิดอยู่ที่ระดับ สามสิบสี่ บาทต่อหุ้น มีผลต่อดัชนีอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง จุด และอันดับที่ห้าคือ พี ที ที จี ซี นะครับ วันนี้ จี ซี ปรับลดลงไป เจ็ดสิบห้า สตางค์ครับ ปิดอยู่ที่ระดับ หกสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น มีผลต่อดัชนีอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด จุดด้วยกันครับ คุณธนชัยครับ
ครับแมคโครล่าสุดนั้น สี่สิบเก้าจุดสองห้า นะครับผมก็ถือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยจากการปิดตลาดในช่วงของภาคเช้า พี ที นะครับที่ปอล่าสุดก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ อ่ะตอนนี้ปรับตัวลงมา สามสิบเจ็ดจุดสองห้า แล้วนะครับก็อยู่สลับกันนะครับระหว่าง สามสิบเจ็ดจุดสองห้า กับ สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ พี่เทพนะครับล่าสุดราคาหุ้นยังคงอยู่ในแดนลบนะครับตอนนี้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับผมไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับจากการปิดตลาดภาคเช้านะครับหุ้นเบแบงก์กรุงศรีเองล่าสุด สามสิบสี่จุดสองห้า ขณะที่ในส่วนของ พี ที จี ซี นะครับตอนนี้อยู่ที่ หกสิบจุดเจ็ดห้า บาทมีแนวรับสำคัญอยู่ที่บริเวณ หกสิบ บาท
อืมนะครับมาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับหลักทรัพย์ที่มีผลนะครับไปดันดัชนีในภาคเช้าห้าอันดับแรกที่อยู่ในความสนใจของนักลงทุนที่มีแรงซื้อกลับเข้ามาไปเริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับนั่นคือหุ้นของทางด้าน เอ โอ ที วันนี้ เอ โอ ที ในภาคเช้าเนี่ยบวกเพิ่มขึ้นมานะครับ ห้าสิบ สตางค์ปิดอยู่ที่ระดับ หกสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นมีผลต่อดัชนีอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง จุด อันดับที่สองคือ จี พี เอส ซี นะครับวันนี้ จี พี เอส ซี เนี่ยบวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง บาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับในภาคเช้าปิดที่ระดับ เจ็ดสิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับมีผลต่อดัชนีอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ จุด อันดับที่สามคือ โอ อาร์ นะครับวันนี้ โอ อาร์ เนี่ยปิดเพิ่มขึ้นมานะครับในภาคเช้า ยี่สิบห้า สตางค์นะครับปิดอยู่ที่ระดับ ยี่สิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นมีผลต่อดัชนีอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า จุด อันดับที่สี่คือ โอ เอ็น อี อี นะครับวันนี้ โอ เอ็น อี อี เนี่ยบวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง บาท ยี่สิบ สตางค์นะครับปิดที่ระดับ เก้า บาท เจ็ดสิบ สตางค์ต่อหุ้นมีผลต่อดัชนีอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ จุด อันดับที่ห้าคือ ซี พี โอ นะครับนี่ ซี พี โอ เนี่ยบวกเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์นะครับปิดที่ระดับ หกสิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นมีผลต่อดัชนีอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า จุดครับคุณธนชัยครับ
ครับหุ้นที่มีส่วนในการดันดัชนีในช่วงของภาคเช้านะครับพอเปิดมาภาคบ่ายหุ้นทั้งห้าตัวก็ยังคงอยู่ในแดนบวกนะครับอย่าง เอ โอ ที ล่าสุดเนี่ยอยู่ หกสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ จี พี เอส ซี ก็ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดห้า บาทนะครับขณะที่ในส่วนของ โอ อาร์ นะครับจริงๆ โอ อาร์ ก็ไม่ได้ขยับมากแต่ด้วยความที่ว่า Market Cap เขาเยอะนะครับผมวันนี้บวกขึ้นมาตอนนี้ก็บวกมาประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ตังค์นะครับผมแหมแนวรับ ยี่สิบห้า บาทดูๆแล้วน่าจะพอไหวอยู่นะครับมีแรงเข้ามารับค่อนข้างที่จะมากพอสมควรที่ระดับประมาณสัก ยี่สิบหก บาทนะครับขณะที่หุ้นน้องใหม่นะครับหุ้นวันนะครับ โอ เอ็น อี อี นะครับล่าสุดเองก็ยังคงสามารถที่จะ ยืนอยู่เหนือราคา ไอ พี โอ ได้นะครับบวกขึ้นมาประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี พี โอ นะครับแหมหุ้นนี่รับเปิดเมืองนะครับตอนนี้เซเว่นกลับมาเปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงละนะครับในเขตเอ่ออย่างกรุงเทพนะครับผมตอนนี้ก็ หกสิบห้าจุดสองห้า บาทครับ
อ่ะนั่นคือห้าอันดับแรกนะครับที่อยู่ในความสนใจของอ่านักลงทุนที่มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับไปดูกันต่อเลยนะครับสำหรับหุ้นที่น่าสนใจที่คุณธนชัยคัดมาขาดฝากแฟนๆรายการแก๊งสี่โมงเย็นวันนี้ตัวแรกนั่นคือหุ้นของ SMT วันนี้ทำไมถึงหยิบยก SMT มาฝากแฟนๆรายการครับ
คือ SMT เนี่ยนะครับเพิ่งจะมีการแจ้งผลประกอบการออกมานะครับกำไรที่ออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นไปตามที่ได้มีการคาดการณ์กันเอาไว้นะครับอาจเดี๋ยวเราไปดูอีกครั้งหนึ่งว่ากำไรเขาเขาเท่าไหร่นะครับก็คือไตรมาสสามเนี่ยประมาณกำไรออกมา ห้าสิบเจ็ด ล้านนะครับ อ่าอันนี้เองก็ก็ถือว่า เติบโตเพิ่มขึ้นนะครับผมนะครับก็ถือว่าทำทำได้ค่อนข้างที่ที่จะดีอยู่นะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับราคาหุ้นของ SMT เองนะครับก็มีการย่อตัวลงมานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยมีการเก็งกำไรเกี่ยวกับเรื่องของผลประกอบการของ SMT ออกมาค่อนข้างที่จะมากนะครับราคาเนี่ยวิ่งไล่ขึ้นมาจากระดับประมาณสัก ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดหก ห้าจุดเจ็ด ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็มาอยู่ที่บริเวณ หกจุดสี่ นะครับแล้วก็พอแจ้งผลประกอบการราคาก็มีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับแต่จังหวะนี้แหละนะครับในมุมมองนักวิเคราะห์เขาบอกว่า หากใครสามารถที่จะ มีเงินสดนะครับแล้วก็สามารถที่ถือในระยะปานกลางได้เนี่ย เป็นจังหวะดีในการที่จะค่อยเข้ามาทยอยสะสมค่อยๆเข้ามาทยอยสะสมนะครับตัวของหุ้น
อืม
SMT เพราะว่าไตรมาสสี่นะครับคุณจตุพรครับกำไรเนี่ย
ครับ
เขาจะออกมาทำสถิติสูงสุดนะครับแล้วก็ปีหน้าเองเนี่ยคาดว่ากำไรก็จะเติบโตขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นราคาช่วงที่ย่อลงมาเนี่ยสามารถที่จะซื้อสะสมได้นะครับก็ หกจุดสามศูนย์ บาทเนี่ยราคาไม่น่าจะบาทนะครับผมฮะ
อ่านะครับก็ถือว่าเป็นมุมมองนะฮะของทางด้านคุณธนชัยมองถึงหุ้นของ SMT นะครับมาดูกันว่าในมุมมองของนักวิเคราะห์เขามองหุ้นของ SMT อย่างไรนะครับเมื่อไตรมาสที่สี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลประกอบการน่าจะทำนิวไฮด้วยเช่นเดียวกันนะครับไปเริ่มต้นที่ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ Financial Cyrus นะครับวันนี้มีคำแนะนำนะครับให้ซื้อหุ้นของ SMT ราคาเป้าหมายอยู่ที่ แปด บาทนะครับขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ Asia Plus มีคำแนะนำให้ซื้อเช่นเดียวกันราคาเป้าหมายอยู่ที่ แปด บาท ด้านบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะครับมีคำแนะนำให้ซื้อหุ้นของ SMT ราคาเป้าหมายอยู่ที่ เจ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์นะครับก็ถือว่าเป็นมุมมองของนักวิเคราะห์ที่มองต่อหุ้นของ SMT ด้วยนะครับ อีกหนึ่งตัวที่คุณธนชัยคัดมาฝากแฟนรายการเป็นหุ้นของกลุ่มเดินเรือเดินเรือนะครับอย่าง IVL วันนี้ทำไมถึงเอา IVL มาฝากแฟนรายการครับ
ไอ วี แอล นี่เป็นกลุ่มกลุ่มปิโตรเคมีนะครับผมนะครับ
อ๋อตัวฮะขอไปฮะ
อ่าครับผม IVL นะครับสำหรับ IVL เองเนี่ยเพิ่งจะมีการแจ้งผลประกอบการในช่วงของเอ่อภาคเที่ยงที่ผ่านมาหลังจากปิดตลาดภาคเช้านะครับกำไรเนี่ยที่ออกมา หก พันห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทเนี่ย อันนี้เพิ่มขึ้นมาประมาณสักเจ็ดเท่าอ่ะนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่ก็จะลดลงนะครับประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นได้ว่าผลประกอบการที่ออกมาเนี่ยสูงกว่าที่ตลาดเองนะ ได้มีการคาดการณ์กันเอาไว้เกือบประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับเพราะว่ามีการบันทึกกำไรจากรายการพิเศษมากกว่าคาดนะครับแล้วก็อัตรากำไรที่ที่สูงกว่าคาดนะครับผม สำหรับแนวโน้มไตรมาสสี่นะครับก็ นักวิเคราะห์เองเนี่ยเขามองกันเร็วมากนะครับบอกว่ากำไรเองเนี่ยคงจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกแหละนะเมื่อเทียบกับ ไตรมาสเดียวกันของของปีก่อนนะครับอันนี้ก็มาจากเรื่องของปริมาณการขายที่มีมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์ที่มีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับอย่างไรก็ตามกำไรหลักในไตรมาสสี่ก็อาจจะมีแนวโน้มทรงตัวนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสสามที่ที่กำลังจะประกาศนี้แหละนะครับเพราะว่าปริมาณการขายเพิ่มขึ้นของผลิตภัณฑ์ประเภทแบบเพชรนะครับหรือ ที อี ที เองเนี่ยนะครับก็จะช่วยกลบนะครับผลกระทบจากส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์ที่ลดลงตามปัจจัยฤดูกาลได้นะครับแล้วก็
อืม
IVL เองยังคงมีอัพไซด์ต่อประมาณการกำไรของ IVL ในไตรมาสสี่ปีนี้ด้วยนะครับจากส่วนต่างของเพชรนะครับ พี ที นะครับในเอเชียนะครับที่อาจจะสูงกว่าคาดนะครับคือโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับผลประกอบการไตรมาสสามเนี่ยก็คือดีดีกว่าตลาดคาดแหละนะครับแล้วก็น่าจะช่วยสร้างในเรื่องของ positive sentiment ต่อราคาหุ้นในระยะสั้นได้บ้างนะครับแล้วก็แนวโน้มการเติบโตของกำไรหลักต่อเนื่องไปจนถึงไตรมาสสี่นะครับแล้วก็ไปจนถึงปีหน้านะครับอย่างไรก็ตามนะครับอันนั้นคือในแง่ของเชิงพื้นฐานนะครับแต่ IVL เองเนี่ยนะครับเมื่อช่วงเอ่อ ก่อนปิดตลาดภาคเช้าเนี่ยมี big lot ออกมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ big lot เนี่ยขายกันอยู่ที่บริเวณซื้อขายกันอยู่ที่บริเวณ สี่สิบสองจุดห้าศูนย์ บาทนะครับผมขณะที่ IVL เองหากใครเล่นประจำนะครับก็จะพอทราบทราบดีนะครับว่าช่วงประกาศผลประกอบการเนี่ยนะครับหุ้นมักจะถูกทุบ นะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยอีกประมาณสัก สามสี่ วันหรือสักหนึ่งสัปดาห์เนี่ยราคาหุ้นเนี่ย
ครับ
ก็จะกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมก็ต้องวัดใจกันดูนะครับผมว่า ว่าถ้าเกิดใครเหนียวรอได้นะครับราคาหุ้นย่อตัวลงมาแล้วเข้าเก็บนะครับผมแล้วรอนะครับผมก็มีโอกาสที่จะ ทำกำไรได้นะครับ
อืมนะครับก็ถือว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะหุ้นของ IVL นะครับเมื่อระดับเรื่องของ พี บี วี ปี สองพันยี่สิบสอง ยังต่ำกว่า หนึ่งจุดสี่ เท่านะครับไปดูกันนะครับว่าในมุมมองของนักวิเคราะห์เขามองหุ้นของทางด้าน
ครับ
IVL อย่างไรกันบ้างนะครับไปเริ่มต้นที่ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงครับบัวหลวงเนี่ยมีคำแนะนำนะครับให้ซื้อหุ้นของ IVL ราคาเป้าหมายอยู่ที่ ห้าสิบแปด บาทครับขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยมีคำแนะนำให้ซื้อหุ้นของ IVL เช่นเดียวกันราคาเป้าหมายอยู่ที่ ห้า ขอไป ห้าสิบเจ็ด บาทบัวหลวงนี่ ห้าสิบแปด บาทนะครับขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที นะครับมีคำแนะนำให้ซื้อเช่นเดียวกันราคาเป้าหมายอยู่ที่ หกสิบ บาทด้านบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี มีคำแนะนำให้ซื้อหุ้นของ IVL นะครับ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ หกสิบ บาทครับ คุณธนชัยครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นฝั่งยุโรปไปเลยนะครับ เริ่มจากแดกของเยอรมันนะครับก็มีการปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะครับประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนของ ซี ซี สี่สิบ ตลาดฝรั่งเศสบวกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สองสองเปอร์เซ็นต์ ตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนนะครับดัชนีที่ร้อยเองก็บวก ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ของอิตาลีนะครับบวกอยู่ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ค่อนข้างเคลื่อนไหวไปไปตามทิศทางของคล้ายๆกับของเอเชียนะครับตลาดหุ้น มีทั้งอยู่ในแดนบวกแล้วก็ลบสลับไปนะครับก็คงจะขึ้นอยู่กับปัจจัยบวกลบของแต่ละประเทศแหละนะคุณจตุพรเพราะว่าตอนนี้ปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศอย่างเช่นเรื่องของเฟดเรื่องของการลด
ครับ
คิว อี เรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยนะครับแม้กระทั่งเรื่องของ อี ซี บี นะครับผมธนาคารกลางยุโรปเองตอนนี้มันมีความชัดเจนออกมากันค่อนข้างที่จะหมดละนะครับผมที่เหลือก็อาจจะต้องรอดูเกี่ยวกับเรื่องของราคาน้ำมันนะครับผมเรื่องของการประชุมของกลุ่ม
อืม
โอเปก Plus นะครับแล้วก็ชาติพันธมิตรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อกำลังการผลิตน้ำมันนะครับว่าว่าจะว่าจะ
ครับ
ทำอย่างไรกันต่อไปนะครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะครับ ในตลาดหุ้นของฝั่งยุโรปนะครับ มาดูความเห็นของแฟนๆรายการนะครับ ผ่านทางข่าวหุ้นทีวีออนไลน์นะครับ นั่นคือทางแฟนเพจ Facebook รวมถึงทาง YouTube Channel นะครับ ทางแฟนเพจ Facebook เนี่ยมีคุณรุ่งอรุณทักทายเข้ามา คุณเสทักทายเราสองคนเข้ามานะครับ ขอบคุณมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขณะที่ทางด้าน YouTube Channel นะครับ มีหนึ่งท่านถามมาคุณชยพลถามมาว่า S-Flex ใช่ไหมฮะ ผมอ่านชื่อผิดไม่แน่ใจหรือเปล่า S-Flex บอกว่ารับที่เท่าไหร่ดีครับ
อ่าใช่ถูกแล้วครับเอฟครับ
ยังมีอนาคตสดใสหรือเปล่า
อ่าตัวเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม จริงๆกราฟเหมือนเหมือนราคาหุ้นเขาก็กำลังจะขึ้นมานะครับตัวของตัวของ เอส เอฟ นะครับผม นะครับก็ ราคา ดีนะครับราคาหุ้นเหมือนกับว่าผมไม่แน่ใจว่าวันนี้จะเป็น technical rebound หรือเปล่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้มันค่อนข้างที่จะทรงๆสุดๆอะนะครับราคามันลงมาจากระดับประมาณสัก ห้าจุดแปด นะครับแล้วก็ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆที่จะดีดกลับนะครับในส่วนของ S S เอฟ นะครับผมนะครับก็ในเชิงเทคนิคนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับแต่ราคาเป้าหมายนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยที่นักวิเคราะห์หลักทรัพย์ให้ไว้เนี่ยมันประมาณสัก หก หกจุดสี่ หกจุดเจ็ด นะครับผมซึ่งตอนนี้มันก็อาจจะยังพอมีมีแก็ปให้เล่นอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับผมสำหรับในแง่ของผลประกอบการนะครับของของ ของเอ่อตัวของ เอส เอฟ เนี่ยนะครับเห็นว่า คือไตรมาสสี่เนี่ยจะเป็นช่วงช่วง high season ของเขาอะนะครับไตรมาสสามก็อาจอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อผลประกอบการบ้างนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับของของเอ่อหลายๆบริษัทที่ที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของโควิดนะครับตอนนี้ทุกคนมองมองไปไตรมาสสี่แล้วก็ปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ละนะครับผมอย่าง เอ่อตัวของ เขามี ความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของโรงงานใหม่ด้วยนะครับที่คาดว่าจะแล้วเสร็จในในปลายปีเออในปลายไตรมาสหนึ่งนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีการแยกสายการผลิตอะไรต่างๆนะครับก็คาดว่า ไตรมาสสี่เนี่ยก็จะก็เริ่มดีละนะครับผมแล้วก็ปีหน้าเองเนี่ยก็น่าน่าจะดีขึ้นนะครับจากการที่มีการเอ่ออัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของโรงงานใหม่นะครับ
อืมนะครับก็ถือว่าเป็นมุมมองนะฮะที่นำมาฝากแฟนๆรายการแก๊งสี่โมงเย็นกันในหุ้นของ
ครับ
เอส เอฟ เอก ด้วยนะครับในสัปดาห์หน้าคุณธนชัยครับถามทิ้งท้ายไปต้องติดตามอะไรอย่างใกล้ชิดครับสำหรับเพื่อนๆนักลงทุนครับ
ก็คงต้องติดตามเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศผลประกอบการของบริษัททะเบียนหรือบจ.นะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะมีบริษัทขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ ไอ อาร์ พี ซี ตัวของ ที พี เอส ซี นะครับหรือแม้กระทั่งหุ้นในกลุ่มของปตท.นะครับผมที่จะมีการแจ้งผลประกอบการกันออกมาผมไม่แน่ใจว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะแจ้งกันออกมาแบบกันกันครบทีเดียวเลยเลยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจับตากันดูทีหนึ่งนะครับแต่สัปดาห์หน้าจะมีบริษัททะเบียนหลายแห่งแจ้งผลประกอบการออกมาแล้วก็น่าจะเป็น
อืม
เป็นเป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ เยอะเยอะมากๆอ่ะนะครับผมราคา ก็ก็อาจจะต้องจับตาดูนะครับเพราะว่า หลายๆบริษัทที่กำไรดีเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยอาจจะตอบรับไปละนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องขายทำกำไรนะครับยกเว้นแต่ว่าบางบริษัทเองเนี่ยอาจจะเป็น
ครับ
positive surprise นะครับก็คือก็คือทำกำไรได้ดีกว่าคาดการณ์นะครับอันนั้นราคาหุ้นก็อาจจะจะไปต่อได้นะครับปัจจัยหลักๆก็คงจะต้องตามเรื่องของบจ.นี่แหละนะครับผมส่วนต่างประเทศสัปดาห์หน้าก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับที่ที่บอกไปคงอาจจะต้องตามเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมของกลุ่ม โอเปก พลัส ละนะครับผม
อืม ครับผมอ่ะนั่นคือทั้งหมดนะฮะที่เรานำมาฝากแฟนๆแก๊งรายการแก๊งสี่โมงเย็นนะครับและนี่คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นในรายการนะครับวันนี้เราสองคนและทีมงานทั้งหมดต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันจันทร์หน้า สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปวันนี้ผมและคุณณัฐชัยลาแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Kaohoon TV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน